มันมีความ friendly
หมูตุ๋นเห็ดหอม feel ติดดินแต่ไม่ติด glam
มันเห็ดหอมเลย
อ๋อไอ้นี่ก็ใช่ไงมันคือเห็ดหอม วันนี้บุกติ่มซำเขตแปดจะกินให้อร่อยมีจานช้อนตะเกียบเพราะอะไรรู้ปะตั้งปุ๊บเสียบปั๊บบล็อกไข่
นะจ๊ะ ต้อง เป็นเมนูแรก
ตักหมูและไข่ ต่อไปตามด้วยผักน้ำจิ้มสักช้อนชิมก่อนสักนิดเชี่ยอร่อย
แอบ
เนื้อมันแบบเด้งๆอ่ะ ต่อมาต้องเด็ดธรรมดาไม่ได้ ต้องติดแกมเท่านั้น คือที่ฉันพยักหน้ามันหมายความว่า
เนี่ย เออ ผักสดดีว่ะ
get feel ปะเต้าหู้ปลาใส่กุ้ง รอบนี้ขอลองกับจิ๊กโฉ่วบ้าง
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่รู้
จัดไปก่อนหนึ่งช้อนเลย
เป็นไงล่ะทีนี้
มันมีความ friendly เด้งเด้งดึงดึง
ในความที่เป็นผู้หญิงโรแมนติกไหมไม่รู้ หยิบเช็ดชู่มาหนึ่งแผ่นเช็ดปากให้ผู้ชาย
เป็นเยอะเท่าเด็กเลย
เป็นไงล่ะแก
ผู้ชาย
ถึงกับขั้นให้หมูเลยอะหมู
ผู้ชายแบ่งหมูให้
ตุ๋น
ผู้ชายขอชัด
อะไรนะ
ผู้ชายแบ่งหมูให้สุดเลย
ๆ บรรยากาศก็ดี
อาหารก็อร่อย
แถมมีป๋าใจดีด้วย
เพลินเลยทีนี้ แถมยังตาไว
อันนี้เขามีแก๊ปด้วยเหรอ
อ่ะไปกันต่อสิ่งนี้พลาดไม่ได้
ไป
ขอนำเหนอเดลต้า